ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกุมคือดาวราหูนะครับการที่ดาวราหูของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนกดุมภะตรงนี้เท่ากับว่าชีวิตของชาวราศีกุมเองจะมีจุดของการขับเคลื่อนในการที่อยากจะร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณเป็นอย่างดีเนื่องจากว่าพลังงานของดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในเรื่องการเงินนะครับเท่ากับว่าตัวของคุณเองคิดแต่ในเรื่องของการเงินอยากจะมีเงินอยากจะมีความสำเร็จอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้นั่นเองแต่เรียกได้ว่านะครับในเรื่องราวของความฝันที่คุณอยากประสบความสำเร็จขึ้นมาได้มันก็อาจจะมีในเรื่องราวของความเครียดที่มันอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณนะครับจะมักมีอุปสรรคสกัดกั้นให้คุณเองไม่ได้สำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้อยู่เพราะเนื่องจากว่านะครับพลังงานของดาวเสาร์ที่เกาะกุมดวงชะตาของคุณอยู่ตรงนี้มันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเสาทับตัวเสานะครับก็คือเรียกว่าเป็นดาวของความโทษทุกข์แล้วก็มาจากภพเรือนวินาศของชาวราศีกุมด้วยการที่เขาเข้ามาทับตัวของคุณนั้นมันก็สื่อถึงในลักษณะของการที่เรียกว่าอารมณ์ของคุณก็ยังมีสถานการณ์ของการที่เรียกว่ามีความไม่ค่อยมั่นคงอยู่ในสถานการณ์จิตใจบางความรู้สึกก็อยากจะประสบความสำเร็จแต่พอมันรู้สึกว่าติดติดตันตันคุณก็จะดิ่งคุณก็จะนอยคุณก็จะดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันจากพลังงานของดาวเสาร์ที่จะมาจากวินาศนั่นเองมันก็จะทำให้คุณเองเป็นคนคิดเยอะเป็นคนคิดมากค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่เรียกว่ามีความวิตกจริตอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเพราะเหมือนที่บอกไปแหละครับเสาร์มาจากวินาศแล้วก็เป็นดาวโทษทุกข์ที่มากุมชะตาของคุณนั่นเองแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่เรียกว่าดาวเสาร์สำหรับชาวราศีกุมเองยังติดตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์อยู่เพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะให้แค่ผลร้ายเท่านั้นแต่เขาก็ยังมีลักษณะของความเป็นทุกขลาภได้อยู่พูดง่ายๆคุณอาจจะมีเรื่องราวของความไม่สบายใจเกิดขึ้นได้เป็นช่วงๆมีเรื่องราวของการอึดอัดใจได้เกิดขึ้นได้อยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันแต่นั่นแหละครับในเรื่องราวของการต่อสู้ฝ่าฟันการอึดอัดใจอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตใจของคุณมันยังก็มีสิ่งดีๆเฝ้ารอคุณอยู่เพราะอย่างน้อยๆมันก็ซ่อนจากในเรื่องราวของความเป็นองค์เกณฑ์สำหรับตัวคุณได้อยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับมันก็ยังเป็นจุดที่เรียกว่าคุณพร้อมที่จะได้รับความสำเร็จตามมาหลังจากนั้นหลังจากที่คุณอาจจะทุกข์ใจกับเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นได้อยู่แต่ในที่สุดมันก็จะยังส่งผลลัพธ์ที่ดีๆเกิดขึ้นให้คุณอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีกุมกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีกุมก็คือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของกรกฎเรียกว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวด้านการงานของคุณติดตำแหน่งเป็นนิดนิดก็คือต่ำต้อยด้อยค่าและก็อ่อนแอกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าการงานของคุณอาจจะเจอจุดสะดุดจุดเป็นปัญหาจุดที่ติดติดขัดขัดเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่สำคัญเลยภพเรือนตรงนี้ยังเป็นภพเรือนอริอีกด้วย ฉะนั้นครับการขับเคลื่อนการงานของคุณอาจจะมีจุดสะดุดจุดปัญหาจุดเจอกับการแข่งขันที่เยอะกันเลยทีเดียวและยิ่งนะครับพอหลังจากในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนดาวอังคารก็จะเริ่มโคจรพักองศาวิปริตเกิดขึ้นในการเดินถอยหลังนั่นเองทำให้นะครับในเรื่องการงานของคุณอาจจะเจอกับการจุดสะดุดติดขัดไม่ค่อยได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงเวลานั้นของคุณนั้นอาจจะมีเรื่องราวของการไม่ค่อยได้ดั่งใจในสิ่งที่คุณคาดนะครับหรือในสิ่งที่คุณหวังมันอาจจะมีอะไรที่ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายของคุณได้อยู่เช่นเดียวกันแต่ก็ยังดีครับที่เรียกได้ว่าในเรือนของการงานของคุณหรือกัมมะนั้นยังพร้อมมีดาวช่วยเหลือคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์นะครับซึ่งถือว่ามาจากภพสุภะ การที่ได้ว่าดาวศุกร์มาจากภพสุภะโคจรไปอยู่ในเรือนงานแบบนี้เท่ากับว่าความสำเร็จของคุณก็ยังมีผลปรากฏขึ้นมาอยู่ถึงแม้คุณจะมีจุดของการที่เหนื่อยยากต่อสู้ฝ่าฟันมีการแข่งขันที่สูงมากมายกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับในเรื่องราวของการที่จะมีการแข่งขันกับคู่แข่งอะไรก็แล้วแต่ละครับหรืออุปสรรคให้แก้ปัญหาก็แล้วแต่ละนะครับแต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้เพราะเหมือนที่บอกไปแหละครับว่าความโทษทุกข์มันมีอยู่แต่คุณก็จะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเป็นทุกขลาภเกิดขึ้นหลังจากนั้นคุณก็จะได้โชคลาภตามมานั่นเอง ฉะนั้นครับการที่เรียกว่าดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นภพสุภะอยู่ในเรือนการงานแบบนี้มันก็ยังการันตีได้ว่าในเรื่องราวการงานของคุณก็ยังมีจุดของความสำเร็จได้อยู่นั่นเองฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านไปได้และสุดท้ายการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จตามมาหลังจากนั้นนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากนั้นครับก็ยังมีดาวพุธนะครับซึ่งถือว่ามาจากภพเรือนปุตตะโคจรอยู่ในเรือนการงานอีกด้วยดาวพุธการที่อยู่ในภพปุตตะมาอยู่ตรงนี้ก็เท่ากับว่านะครับชาวราศีกุมเองนะครับก็อาจจะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงงานกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือในช่วงเวลานี้ของคุณนั้นจะมีเกณฑ์การโยกย้ายงานการเปลี่ยนงานใหม่กับเขาได้จากความกดดันที่คุณจะต้องเปลี่ยนแต่การเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะนำพาสู่สิ่งที่ดีกว่าและก็นะครับจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าคุณจะรู้สึกดีกว่าเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะถือว่าอยู่ยังมีอะไรที่มันจะทำให้คุณเองมีเรื่องราวของความสำเร็จตามมาหลังจากนี้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีกุมนั้นก็คือดาวพฤหัสบดีการที่ดาวพฤหัสบดีนั้นนะครับโคจรเป็นจุลจักรนะครับได้อยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าเป็นพฤษภเรียกได้ว่าโคจรอยู่ในเรือนภพเรือนพันธุเท่ากับว่าชาวราศีกุมเองยังมีความโชคดีและลุ้นได้เกี่ยวกับในเรื่องราวของการที่จะได้โชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์เรียกได้ว่าคุณจะมีเกณฑ์การได้รับโชคใหญ่เกี่ยวกับในเรื่องราวของบ้านหรือรถเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับดาวพฤหัสของคุณมาจากทั้งลาภะโชคลาภแล้วก็ดาวพฤหัสของคุณก็ยังมาจากภพเรือนของนะครับการเงินอีกด้วยแบบนี้เท่ากับว่านะครับการโคจรก็ไปสู่ในเรือนพวกอสังหาเกี่ยวกับบ้านรถตรงนี้จะช่วยให้คุณเองมีโชคลาภจากสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นใครคาดหวังจะจะขายที่ขายทางขายที่ดินขายรถก็แล้วแต่คุณก็จะสามารถสมหวังได้และก็ได้เงินมาจากการขายที่ทางกับเขาได้สูงกันเลยทีเดียว หรือใครคาดหวังนะครับในการที่จะจะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหม่ คุณก็จะได้ทรัพย์สินที่ถูกอกถูกใจคุณเลยทีเดียวเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าในช่วงเวลาในจังหวะในเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีกันเลยทีเดียว กับการที่เรียกว่าคุณจะมีโชคดี หรือนะครับมีโอกาสได้เงินนะครับที่เกิดขึ้นจากอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้เกิดขึ้นนั่นเอง หรือถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตแล้วแล้วก็ก็ถือว่าอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแม้จะมีอุปสรรคภาระต่างๆเกิดขึ้นก่อน แต่เหมือนที่บอกแล้วครับว่าทุกขลาภเท่ากับว่าอาจจะมีอุปสรรคก่อนเกิดขึ้นอยู่เสมอ แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้นั่นเอง เพราะว่านะครับดาวพฤหัสไม่ใช่เพียงแค่ว่าติดตำแหน่งเป็นแค่จุลจักรเท่านั้น แต่เขาก็ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วย เพราะฉะนั้นความหมายของอุดมเกณฑ์มันก็ยังเป็นลักษณะของการที่ขับเคลื่อนชีวิตได้ดีอยู่เกิดขึ้นนั่นเอง ยิ่งดาวพฤหัสยังเพ่งเล็งกับดาวศุกร์ยิ่งดาวพฤหัสยังเพ่งเล็งกับดาวพุธแบบนี้นะครับก็ยังเป็นลักษณะของการถูกแรงกระตุ้นจากดาวที่พลังงานดีๆเข้ามาทำให้พฤหัสเองก็จะได้รับในเรื่องราวของสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมา ทำให้ในเรื่องราวของเงินของคุณก็จะเริ่มสะพัดมากขึ้นนะครับสำหรับในเดือนนี้นั่นเอง แต่ก็เหมือนที่บอกไปแหละครับว่ากว่าจะได้มานั้นมันก็ไม่ง่าย เพราะว่านะครับมันจะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรค และก็จะต้องเกิดการแก้ปัญหาเกิดขึ้นก่อนนั่นเอง คุณถึงจะได้รับโชคลาภที่ดีเกิดขึ้นนะครับ เพราะมันเปรียบเสมือนกับสิ่งที่บอกไปว่า ดาวเสาร์เกาะกุมชะตากรรมนะครับ เท่ากับว่าตัวของคุณเองจะได้มาอะไรมา มันไม่ง่ายเหมือนที่คุณคิดนั่นเองครับ ทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะได้มาต้องผ่านการฝ่าฟันการต่อสู้ และก็ความยากลำบากเกิดขึ้นก่อนอยู่เสมอ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีกุมก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองครับ การที่ดาวอาทิตย์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของสุภาตรงนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเรือนที่ดีกันเลยทีเดียว คู่ครองของคุณก็จะมีจุดของการที่เขาจะประสบความสำเร็จได้ดีกันเลยทีเดียว แต่เนื่องจากว่านะครับดาวอาทิตย์ของคุณติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นนิจจุดของการด้อยค่า จุดของการอ่อนแอเท่ากับว่าชาวราศีกุมเองในเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่ หรือความรักของคุณนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของความที่ห่างเหินกันในเฉพาะตัว คู่รักของคุณก็อาจจะโฟกัสกับความสำเร็จของเขา ซึ่งสุดท้ายตัวของเขาเองก็ประสบความสำเร็จได้ดีในตัวของเขาเช่นเดียวกัน ส่วนตัวของคุณเองก็จะมีลุ้นเกี่ยวกับในเรื่องการเงินที่เด่นอยู่แล้ว คุณก็จะไปโฟกัสเกี่ยวกับการหาเงินเป็นหลักเช่นเดียวกัน มันก็เลยอาจจะทำให้ความรักของคุณไม่ค่อยได้ดูแลซึ่งกันและกัน ก็เลยกลายเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะจืดจางเกิดขึ้น มันก็เลยเป็นความหมายที่เรียกว่าเป็นนิจนั่นเอง ซึ่งนะครับหลังจากในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที ดาวอาทิตย์ของคุณจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของพิจิก เรียกได้ว่าอาทิตย์จะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนกัมมะ หรือเรือนการงานเกิดขึ้น เท่ากับว่านะครับในเรื่องราวของคู่รักของคุณจะเริ่มมีการลงตัวมากกว่านี้อีกจะดีขึ้นจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเลยทีเดียวครับเพราะเนื่องจากว่านะครับในเรื่องราวของดาวความรักของคุณคืออาทิตย์เพ่งเล็งกับดาวพฤหัสที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเท่ากับว่านะครับดาวพฤหัสจะนะครับหล่อหลอมซึ่งนะครับคู่นี้จะเป็นคู่มิตรใหญ่กันอยู่แล้วทำให้ในการเกื้อกูลกันความรักจะมีความหวานชื่นกันมีความ support กันมีการดูแลซึ่งกันและกันกันเป็นอย่างดีทำให้นะครับความรักลงตัวมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะครับประสบความสำเร็จมากขึ้นใครนะครับที่นะครับก่อนหน้านี้ยังโสดอยู่คุณก็จะมีโอกาสในการที่จะได้คู่รักที่ดีๆเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวเพราะเรียกว่าพฤหัสนะครับเล็งกับดาวปัตตานีแบบนี้คุณก็จะมีสิทธิ์กับการที่จะได้เจอกับคู่รักที่ดีๆเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวทำให้คนที่โสดอยู่ในช่วงเวลาหลังจากวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเป็นต้นไปถือว่าคุณมีโอกาสในการที่คุณจะสละโสดกับเขาได้นอกจากนั้นนะครับในเรื่องราวของความรักของคุณก็ยังถืออยู่ในลักษณะที่เรียกว่าถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือจากคู่รักแล้วแล้วก็ช่วงเวลานี้นะครับคู่รักของคุณยังสามารถ support คุณได้ดีเลยทีเดียวช่วยเหลือคุณได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็ดูแลคุณได้ดีกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ถือว่านะครับหลังจากในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนความรักของคุณจะอยู่ในจุดที่ลงตัวประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังกันเลยทีเดียวและแถมนะครับคุณหวังจากโชคลาภอะไรจากคู่ครองแล้วแล้วก็คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับส่วนคนโสดนะครับก็จะมีโอกาสสละโสดได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวครับนับตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนสำหรับความรักของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกาก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีกุมนั้นถือว่าเป็นเดือนค่อนข้างดีมากๆของชาวราศีกุมกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณและก็การเงินของคุณนะครับที่ค่อนข้างที่จะลุ้นได้เกี่ยวกับการที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของการขายที่ดินขายที่ทางหรือรวมถึงในลักษณะของการที่เรียกว่าหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเงินรายได้แบบฟลุกแบบนี้ก็หวังได้อยู่กับเขาอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าการเงินเองก็ยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นได้อยู่การงานอาจจะมีอุปสรรคภาระนิดๆหน่อยๆนะครับก็จริงนะครับแต่สุดท้ายก็ฝ่าฟันไปได้อยู่ดีเช่นเดียวกันส่วนความรักก็เหมือนที่บอกแหละครับว่าหลังจากในช่วงของครึ่งเดือนหลังทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงตัวมากขึ้นนั่นเองจึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีกุมถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณเลยทีเดียวนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับ แน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกัน แต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จ อีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกัน แต่ทำไมเขาไม่สำเร็จ เพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับ ปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดี แต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ